สวัสดีครับ วันนี้จะพาเปลี่ยน กรองเชื้อเพลิงนะครับผม รถมิตซูบิชิไทรทันนะครับ โฉมปี สิบห้า จนถึงปีปัจจุบันนี้ นะครับ มีวิธีการเปลี่ยนที่เหมือนกันนะครับ part ก็ตัวนี้นะครับผมเบิกสูตรมาได้เลย สี่ห้าร้อย บาทนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเครื่องมือที่ต้องใช้ก็คือนี่ครับ ไขควงแบนตัวเดียว นะครับ อ่านี่มาดู part มันเป็นอย่างนี้นะครับกรอง ครับ เป็นอย่างนี้แล้วก็มี O-ring มาให้ตัวหนึ่ง นะครับ อ่ามาดูกันว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหน นี่นะครับ เราจะต้องถอด เจ้าตัวนี้ออกมานะครับฝาครอบที่ ออกจากตรงนี้ ตัวนี้เห็นไหม นะครับ ชี้ให้ดูนะครับ มันจะมีลูกศรอยู่แล้วเขียนว่า Open นะครับเห็นไหม Open คือหมุนไปทางนี้นะครับ หมุนไปทางนี้ถ้ามองลงมาก็คือ หมุน หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับฝาตัวสักครู่นี้ต้องหมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้คือไขควงณบริเวณตรงนี้นะครับ ชี้ให้ดู นี่นะครับ จุดเนี้ย นะครับมันจะเป็น บ่าของมันอยู่ให้เอาไขควงแบน นะครับเสียบลงไปตรงร่องเนี้ยแล้วก็งัดออกมาอย่างนี้นะครับงัดออกมาอย่างนี้งัดไปอย่างนี้ตรงร่องเนี้ย ร่องตัวเนี้ยเมื่อไขควงเสียบไปอย่างเนี้ยแล้วเราใช้ไขควงงัดมาเงี้ยมันจะหมุน ทำให้ฝาตัวนี้นะครับ ที่ล็อกมันอยู่เนี่ยหมุนไปทางนี้นะครับ หมุนแบบนี้พอมันเริ่มมันเริ่มหลวมได้เราก็ใช้มือหมุนได้เลยนะครับใช้มือหมุนได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ ถอดฝานี้ออกก่อนนะครับผมพอดีถ่ายคนเดียวนะครับจะถ่ายถอดออกแล้วก็จะ อ่าทำต่อให้ดูว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ อ่าดูนะครับหลังจากที่เราใช้ไขควงแบน งัดตรงนี้แล้วนะครับเพื่อให้มัน คลายตัวมาแล้ว ฝาตัวนี้จะสามารถหมุนได้นะครับเห็นไหมอ่าหมุนคลายออกก็หมุนทางนี้นะครับตามเข็มนาฬิกานะครับ อ่านี่ฝาหลุดออกแล้วนะครับ ฝาที่ ล็อกมันเนี่ย เมื่อมันหลุดออกหมดแล้ว เราก็จับตัวนี้นะครับโยก ค่อยๆโยก นะครับแน่นหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอัด อัดลงไปกับซีลโอริงนะครับ ค่อยๆโยกมัน นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้สองมือนะครับเดี๋ยวถอดออกมาแล้วจะ ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่านี่นะครับหลังจากที่เราดึงออกมาแล้วนะครับโยกออกมาแล้วนี่นะครับ กรองก็จะเป็นอย่างนี้เป็นการวางสวมลงไปเฉยๆนะครับ ถ้าเราจะเอาออกแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับเนี่ยยกสามารถยกมาได้เลยนะครับอย่าลืมหาผ้ามา รองซับน้ำมันนะครับมันจะมีน้ำมัน นะครับดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับเราหา พวกภาชนะอะไรที่มัน ใส่ กัน น้ำมันได้นะครับมาลองใกล้ๆมันหน่อยนะครับเราก็จะยกขึ้น ยกใส่ โอเคผมทำคนเดียวก็ค่อนข้างจะ อันนี้นะครับ ดูนะครับ น้ำมันมันจะ โอ้โหดูสิครับกองนะครับ นี่ขนาดเติมแต่ บี เจ็ด นะครับ เติม บี เจ็ด ตลอดเลยไม่เคยเติม บี สิบ ไม่เคยเติม บี ยี่สิบ เลย นะครับอ่าเอาไว้นี่ก่อน นะครับดูสภาพกองน้ำมันนะครับผม เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ สามารถทำเองได้นะครับไม่ยากเลยนะครับ เมื่อเราถอดอัน เก่าออกมาแล้วเราก็จะเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับมาดูกองใหม่นะครับ กองใหม่จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับผม นะแล้วก็จะมีโอริงเส้นนี้นะครับ แถมมาให้โอริงเส้นนี้อยู่ตรงไหนอ่ะมาดูนะครับ นี่นะครับฝาครอบมัน โอริงเส้นนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนนะครับไม่งั้นอันเก่า อาจจะ เสื่อมสภาพแล้วมันไม่สามารถที่จะ อ่ากันน้ำมันได้แล้ว นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยครับ อ่ามือผมบังสิ ตามอง กล้องด้วยมองไอ้ตัวนี้ด้วยก็เลย ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับ มัน มันมันสวมอยู่ นี่นะครับชัดเจนไหมเห็นไหมนี่นะฮะจะชี้ดูนี่นะมันสวมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะโอริงตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่ผมขยับเนี่ยนะครับเราต้องถอดออกมาแล้วเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ อ่าผมขออนุญาตใช้สองมือนะครับทำงานก่อนจะถอดออกมาให้ดู นี่นะครับโอริงที่ถอดออกมาแล้วนะครับไม่ได้ถอดยากนะครับแต่มือเดียวมันงัดไม่ออกนะครับ ต้องใช้สองมือช่วยกันจับมันก็จะถนัดหน่อยหนึ่งมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งแกะมันก็เลยไม่ออกแต่จริงถอดออกง่ายๆนะครับถ้าใช้สองมือช่วยนี่ครับอันเก่าเราต้องเปลี่ยนนะครับนี่อันใหม่นะครับเดี๋ยวอันใหม่ใส่เข้าไป ก็ใส่กลับไปที่ ตำแหน่งที่มันเราถอดออกมานั่นแหละอ่ะนี่นะครับ ใส่ลงไปตรงนี้ นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับใส่เสร็จแล้วจะเป็นยังไง นะครับหลังจากใส่โอริง อันใหม่เข้าไปแทนอันเก่าแล้วนะครับ นะเราก็จะใส่ตัวกรองใหม่เข้าไปนะครับวิธีการใส่ก็ไม่ได้มีอะไรครับวางส่วนลงไปเลย นะครับมันไม่ได้มี มาร์กไม่ได้มีตำแหน่งอะไรครับใส่ลงไปตรงไหนก็ได้นะครับ นะครับเราใส่สวมลงไปเฉยๆ เหมือนที่เราดึงออกมาเลยนะครับ นะครับใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วจะเอาให้ดูนะครับผม โอเคนะครับนี่หลังจากที่เราใส่กลับเข้าไปแล้วนะครับเราหมุนฝาตัวเนี้ยกลับไปเข้าตำแหน่งเดิมของมันแล้วเห็นไหมครับ นะครับ ให้แน่นแล้วก็ ให้อยู่ในตำแหน่งลูกศรที่มันชี้ให้มันตรงกันนะครับ จะมีอยู่นะครับ แล้วหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วก็ต้องอ่า มาไล่น้ำมันนะครับ ตรงนี้นะครับ กดลงไปนะครับ กดไป ตอนนี้มันจะยวบลงไปเลยครับ เพราะน้ำมันมัน ออกไป นี่เรากดปั๊มน้ำมันมันแยกน้ำมันมัน แยกจนกว่ามันจะตึงๆนะครับ มันตึงๆให้มันตึงๆมือนะครับ แล้วก็พอ นะครับผม แยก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 นะครับ เอาว่าจนกดลงยากแล้วครับ กดไม่ลงแล้วอ่ะเนี่ยตึงมือแล้วเนี่ย นั่นนะครับ เริ่มกดไม่ลงแล้วนะครับ เนี่ยโอเคเนี่ยแน่นแล้วได้แล้วครับ พอแล้ว อย่างนี้ก็ถือว่าการเปลี่ยนกรอง น้ำมันเชื้อเพลิงเราก็เรียบร้อยนะครับผม กรองตัวนี้ควรจะเปลี่ยนทุกๆประมาณ สองหมื่น โลนะครับ นะครับ ไม่ควรให้เกินกว่านี้นะ สองหมื่น กิโลก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ ทำเองไม่ยากนะครับ ใช้ไขควงปากแบนตัวเดียว หรือไม่ต้องใช้เลยก็ได้ ใช้มือหมุนออกมันก็ออกนะครับ ในกรณีที่มันไม่แน่นมาก แต่ถ้าแน่นมากก็ต้องใช้ไขควง แบนช่วยงัดนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ติดตามดูกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ฝากกด ไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ